ไงน้องตัวเล็ก น่ารักจังเลย ไงฮัลโหล อ่ะไปทำให้สวนเราติด mutation ใหม่หน่อยนะครับกิมริงนะครับนี่เรียบร้อย ลาก่อนนะ เงินหนึ่ง ไม่ใช่สิ10 SX ของเรา ลาก่อนนะ <laughs> เปรียบเสมือน ผลหนึ่งนะครับ 1.8 ล้านล้านนะครับประมาณผลหนึ่งลาก่อนนะ <laughs> ไม่ ผล 1.8 ล้านล้านมีคนถามนะครับว่าเฮ้ยพี่มันจะหายไปไหนทุกคนเห็นลุงคนนี้ไหมหน้าเลือดมากหน้า <laughs> หน้าคือขึ้นเอ็นอะเรียกได้ว่าเอ็นขึ้นคอไม่รู้จะเลือดไปไหนถ้าไม่เชื่อนะทุกคนดูนะครับผมเขาบอกว่าลุงเนี่ยอยากได้เงินของผมหมดเลยเอาไปให้หมด อ่ะต้องใช้พืชด้วยครับทุกคนโอ้โห <laughs> หน้าเลือดไม่พอยังต้องมีพืชแบบนี้ด้วยนะทุกคนโอ้โห แล้วก็จะมีคนถามนะครับพี่ทำไมไม่ trade ให้กับรหัสสำรองล่ะเอาเงินไป trade ให้รหัสสำรองนะครับซึ่งจะเหลือเงินเนี่ย1ล้านล้านนะครับเขาใช้เงิน1ทีนะครับ1ล้านล้านแล้วก็ค่อยไป rebirth นะครับขอเรียกว่า rebirth แล้วกันค่อยไป rebirth ก็ได้ดิพี่ FC เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเป็นตัวทดลองหน่อยนะครับผม ปุ่ม add เงินหายไปไหน <laughs> ปุ่ม add เงินหายไปไหนเจนเดลโอ้โหนี่เอาทุกอย่างเลยหรือไงเนี่ยโอ้โหเอาทุกจุดครับเงินมันเฟ้อจัดๆเจนเดลบอกผมไม่แก้หรอกต้นเหตุอะผมแก้ปลายเหตุดีกว่า โอ้ยเครียด <laughs> ลาก่อน ทุกคนคอมเมนต์หน่อยครับ ทุกคนนะครับโดนไปกี่บาทผมโดนไปประมาณ1ล้านล้านล้านครับผม <laughs> หน้าเลือดไปไหนเนี่ยพี่1ล้านล้านไม่ใช่ไม่ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่สิ10ล้านล้านล้านครับผม <sighs> หน้าเลือดชะมัดเลย อ่ะเราก็ต้องทำนะครับ ต้อง rebirth นะสำคัญเพราะว่าเขาเนี่ยจะให้นะครับเหรียญ rebirth มานี่เหรียญ rebirth ก็จะสามารถแลกของที่เรียกได้ว่าอยู่ตลอดชีวิตในเกมของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า save slot upgrade นั่นเองนะครับหรือว่าสวนของเราเนี่ยจะมีถึง3สล็อตเลยเวลาเราสลับสวนเนี่ยอันนี้โกงมากอันนี้ชอบมาก <laughs> ผมชอบมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับอ่ะแต่ว่านอกจากนะครับเจ้า save slot เพิ่มมาเนี่ยอันอื่นก็มีนะครับที่สำคัญอย่างเช่นอันนี้วางไข่เนี่ยถ้าอัปเกรดเต็มเนี่ยนะครับใช้100เหรียญนะลืมบอกไปว่า rebirth รอบนึงเนี่ยได้แค่10เหรียญนะน่าเลือดมาก <laughs> แล้วได้10เหรียญไม่พอต้องรอ24ชั่วโมงถึงจะทำได้อีกทีหนึ่งโอ้ ผมว่าเจนเดลไอ้นี้ค่อยบ่นเลย <laughs> อันนี้ค่อยบ่นเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวรอผมบ่นได้เลยเรามาดูของเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าเขาจะได้อะไรบ้างนะทุกคนนะ ซึ่งอย่างที่บอกไป rebirth รอบหนึ่งได้10เหรียญต้องรอนะครับเวลา1ชั่วโมงนะครับกว่าจะทำได้อีกรอบหนึ่งครับผม50บาทคือ5วันอันนี้คือรอบละ20ใช่ไหมได้5รอบนะครับ100เหรียญ10วันแค่2อันเนี้ย15วันแล้วครับ เรียกได้ว่าเกมหายฮิตไปแล้วตอนนี้ <laughs> พี่เจนเดลเฮ้ยมันนานไป คือการ rebirth เนี่ยมันควรจะ rebirth ได้รัวๆหรือเปล่าแบบผมขยันอะไรเงี้ยอันนี้คือต้องรอเวลาเขาไม่ให้แบบไม่ให้รีบด้วยเจนเดลเฮ้ยนี่ผมว่าเล่นไม่สนุกนะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะว่าทำไมไม่สนุกนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอ่ะอธิบายก่อนดีกว่าว่าแต่ละอันทำอะไรได้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยปกตินะครับเราจะวางไข่ได้8ฟองใช่ไหมในสวนเรานะครับแสดงว่าเราจะสามารถนะครับซื้อไข่ในการวางเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีก5นะครับ8บวก5ได้เท่ากับ13ฟองนะครับในรอบเดียวในสวนเราถือว่าดีมากนะถือว่าแบบทำให้ไข่เนี่ยเราวางเยอะๆเยอะๆเลยเนาะอ่ะสูงสุดได้13ฟองอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเราจะสามารถเก็บสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับรอบหนึ่งจะปลดล็อกได้แค่10อัน10ตัวหรือถ้าปลดล็อกขั้นสุดเนี่ยก็คือ50ตัวนั่นเองนะครับอันนี้ดีที่เหลือก็ไม่เก่งนะครับอันนี้คือทำให้แบบเราเก็บของตกแต่งได้มากขึ้น10อันอันนี้ไม่ดีเลย <laughs> ผมไม่ได้ใช้อะนะครับของตกแต่งส่วนอันนี้เนี่ยใช้ได้นะครับ เราจะสามารถนะครับเก็บพืชเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับทุกคน10อันต่อ1รอบรวมๆเนี่ยก็คือ50อันนะครับ รวมเหรียญทั้งหมดนะครับที่เราใช้150 250 350 400ครับใช่ครับคุณต้อง rebirth นะครับเสียตังค์ทั้งหมดไม่พอนะครับยังต้องใช้เหรียญอีก400เหรียญนะครับแต่ใช่ครับ10เหรียญได้1วันได้10เหรียญนะครับ400เหรียญ40วันครับผม <laughs> ยึดเงินไม่พอใช้เวลา40วัน หนาวเลยตอนนี้คือยึดเงินอะผมโอเคนะเงินมันเฟ้อแต่มันไม่ควรจะมีเวลา cooldown สิแบบวันเดียวถ้าขยันมากๆก็อาจจะปลดล็อกได้หมดเลยอะไรเงี้ย อันนี้ต้องรอ40วันโอ้ยให้พี่เล่นเถอะ <laughs> ให้พี่เจนเดลเล่นเองเถอะแบบนี้อ่ะอีกหนึ่งอัปเดตนะครับลุงแซมอันนี้ก็ต้องบ่น <laughs> อันนี้ก็ต้องบ่นลุงแซมเนี่ยสามารถนะครับเราสามารถทำอาหารให้ลุงแซมได้ถ้าสมมติผมถืออาหารอยู่นะครับแล้วก็ไปใกล้ลุงแซมเนี่ยลุงแซมก็จะหิวข้าวเราก็จะส่งอาหารให้ลุงแซมได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมให้ไปแล้วนะรอ24ชั่วโมงเหมือนกันครับยังไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาบัวผสมเนี่ยครับ 6,000 กิโลของผมเนี่ยมาทำเป็นอาหารดีไหม เอาอันไม่ใหญ่มากดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนกำลังเล่นอยู่โอ้นี้ อันละ1.8 ล้านล้านนะใส่เข้าไปด้วยไป <laughs> เผลอชักออกมาแล้วไม่อยากใช้อันใหญ่นะทุกคนนะเดี๋ยวมันเซิร์ฟพังผมลองแล้ว โอเคใช้แค่นี้พอนะครับอ่ะเราก็ skip นะครับ เรียกได้ว่าทำอะไรให้ลุงแกกินไม่รู้นะครับอาจจะขี้แตกได้เลยอ่ะเรา get มาครับ โอ้โหนี่คืออาหารที่ใหญ่จนมองไม่เห็นครับทุกคนดู <laughs> อันนี้ผมใส่แค่บัวผสมชิ้นเดียวนะโอ้โหกระตุกเลยไม่น่าใส่บัวผสม1 ล้านกิโลเลยนะทุกคน โอ้เพื่อนกำลังเล่นอยู่ทุกคนขอโทษ นี่เราสามารถ feed ให้ได้นะครับทุกคนแล้วก็ผม feed ให้เรียบร้อยนะเมื่อประมาณ8ชั่วโมงก่อนเนี่ย คือต้องรออีก24ชั่วโมงถึงจะปลดล็อกแค่เวลแรกและถามว่าเวลลุงแซมนะครับทำอะไรได้ลุงแซมจะขายพืชใหม่ให้นะครับเป็น feed NPC เพื่อ unlock นะครับทุกคนพืชใหม่ๆนี่ไม่มีใครรู้เพราะว่าไม่มีใครสามารถ skip เวลาได้นั่นเอง คือเนี่ยผมอยากจะให้รัวๆก็ไม่ได้กักทำไมกัก <laughs> กักทำไมผมไม่เข้าใจ กัก 24 ชั่วโมงทำไม อยากจะกักเวลาทำไมเนี่ย ใครที่มีเวลาน้อยๆเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้ต้องรอมานั่งเล่นเกมนี้อยู่ 40 วันอะไรเงี้ย 40 วัน 30 วัน 1 เดือน 40 วันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะทุกคนนะ ล่าสุดเนี่ยผมเล่น 99 คืนไปเอ้ยมันเริ่มสนุกขึ้นแล้วนะเจนเดอร์ต้องแก้เกมแล้วนะอย่างนี้เนี่ยไม่งั้นเนี่ยไม่ดีแน่นอนเลยนะ เพราะว่าผมเป็นก็เรียกว่า FC ตัวยงในการเล่นเกมนี้เลยนะ ก็ยังรู้สึกแบบไม่โอเคเลยนะ ส่วนเงินเนี่ยยึดได้นะทุกคนผมก็โอเคนะเงินมันบั๊กไปแล้ว โอ้โห FC ขอบคุณครับโอเค ไม่บ่นแล้วนะ วันนี้มาเรามาสรุปอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง สรุปไม่ยาวนะครับ เพราะว่าอัปเดตไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์อันแรกเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ร้านตรงนี้ตัดทิ้งไปครับไม่มี มีแค่ตรงนี้นะครับ นี่คือเจ้า Mutation Spray Gammering นั่นเองนะครับ เอาไว้ทำภารกิจตรงกลางนั่นเองอันนี้ดีใช้ได้ครับ 15 นาที ส่วนนี้คือเจ้า Event Lantern นะครับ ก็คือเหมือนที่วาร์ปนะครับวาร์ปไปกิจกรรมตรงกลาง ผมมีไหมรู้สึกว่าอัพมาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือ Event Lantern ครับ นี่ลักษณะก็เป็นโคมไฟนะครับ เรากดคลิกปุ๊บ ก็จะวาร์ปมาตรงกลาง แต่ว่าครับผมมีของที่ดีกว่านั้นนะ <laughs> อันนี้ร้านน้องยูขายอยู่นะอ๋อพูดถึงร้านน้องยูนะครับ ร้านบิบกรด้วยแล้วกันนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะนี่อันนี้ครับ มันคือราสเบอร์รี่วาร์ปครับ ไม่ต้อง craft ในนี้ เราแค่เอาราสเบอร์รี่อันใหญ่ๆนะครับ ต้องเป็นผลนี้นะไปตรงกลางอีเวนต์นะครับผม เอาออกครับ save ไว้แล้ว <laughs> เราอยากจะทำอะไรอยากจะวาร์ปไป ไม่ต้องใช้ที่ craft อันนี้ วาร์ปไปเลย <laughs> อันนี้ bug นะทุกคนนะ ยังขายอยู่แล้วก็ขายลด speed ด้วยนะนี่ แล้วก็รับฟาร์มเลเวลอยู่นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ร้านพี่บิบกรแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของใหม่จบลงแล้วนะ ตรงนู้นนะครับ ของใหม่อ่ะต่อไปร้าน seed ก็หมดเรียบร้อย ตรงนู้นก็ร้านลับที่เอาเงินไปหมดเรียบร้อย เหลือแค่ตรงกลางแล้วนะครับ เห็นไหมเร็วมากนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตโอเคนะทุกคนไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าผมโอเคนะ ผมชอบสนุกดีนะครับ <laughs> แต่ไม่สนุกตรงที่ต้องให้ทำอีเวนต์40 วันนี่แหละ มันนานไป โอ้โห40 วันผมไปเที่ยวทั่วไทยก็น่าจะยังไม่เสร็จนะภารกิจ <laughs> 40 วันนี่มันนานนะอ่ะส่วนอัปเดตตรงกลาง มาหน่อยครับ อัปเดตตรงกลางเนี่ยเขาจะมี tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 แล้วก็ tier 5นะครับ ซึ่งวิธีทำก็คือเราเนี่ยสามารถทำตาม quest ตรงนี้ได้ครับ มี Orange Tulip เนี่ยให้ติดเจ้า Glimmering นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเจ้าสเปรย์นะครับสำคัญนะ ซึ่งถ้าคุณปลูกแล้วสลับเจ้าตัว Orange Tulip นะครับ แล้วคุณมีสเปรย์นะครับ ผมมีสเปรย์อยู่นี่ เราก็หาเจ้า Orange Tulip สักอันหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ปลูกนี่ลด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 โอเค นี่เรามีสเปรย์ปุ๊บฉีด แล้วก็ไปครับ ไปทำภารกิจกัน จริง ๆ วันนี้อาจจะยังไม่มีเทคนิคลับนะทุกคนเอาไว้คลิปหน้าละกันนะ เทคนิคลับที่จะทำได้รัวมากๆ ไม่ว่าจะต้องใช้เจ้า เพชรฉานนะครับทุกคนอันนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคน อันนี้คือวิธี basic ง่ายๆ ทุกคนก็น่าจะแบบ <laughs> ทำได้นะครับ ก็คือแบบปลูกแล้วก็รอติดนะครับ ซึ่งเจ้าถ้าสมมุติไม่มีสเปรย์จริงๆเนี่ย หรือว่าแบบอ่ะเริ่มใหม่แบบอ่ะมาปุ๊บก็ไม่ได้ทำใช่ไหมเนี่ย รอเวลาทุกๆชั่วโมงนะครับ ทุกๆตี 4ตี 5 6โมง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มนะครับ เวลาที่เป็น00นะทุกคนนะเขาจะมานะครับ แล้วก็จะบินไปเหมือนผึ้งอ่ะทุกคนประมาณนั้นเนี่ย29 วินะครับนี่เห็นไหมสวนเราก็ติด Glimmering โดยที่ผมไม่ต้องฉีดสเปรย์เลยนะ ก็ปลูกสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองพอเราได้สิ่งที่เขาต้องการปุ๊บ จริงๆเนี่ยเราสามารถแลกเป็นแต้มได้นะ อย่างเช่นแบบผมเอาเจ้าตัว bone blossom นะครับที่เขาไม่ได้ต้องการนะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังจะเอาไปอยู่ดีนะ ก็คือเราเอาไปใส่แบบนี้ครับ offer all หรือว่า offer pan ก็ได้ แต่ว่า all pan pan ก็ได้นะจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ให้รางวัลนะทุกคนนะ ต้องให้เต็ม100ก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มีของที่เขาต้องการพอดี เรา make a wish นะครับ เลือกของได้ ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ก็ได้นะทุกคนอ่ะ เก็บของมาอ่ะรอบนี้เป็น Glimmering นะครับ watermelon นะ ซึ่งเห็นไหมแต้มเนี่ยต้องครบ 200 แต้มนะ จะมีอยู่2 way ครบ 200 แต้มอันนี้เก็บยาก หรือว่าจะทำอันนี้แค่อันเดียวนะ แค่อันเดียวภารกิจก็เสร็จเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก็จะยากนิดนึงนะ เห็นไหม <laughs> watermelon เหรอ watermelon ครับอันนี้ ใช้สเปรย์โอ้ไม่ต้องครับเมื่อกี้บินมา โอ้ <laughs> ขอบคุณมากเรียบร้อยเฮ้ยน่ารักมากเลย เนี่ยกิจกรรมนี้โอเคนะ ถ้าไม่ติดที่ผมบ่นไปข้างต้นเนี่ยสองอันเนี้ย <laughs> ที่ใช้เวลา 40 วันเนี่ย โอเคมากเลยกิจกรรมน่ารักแล้วก็เล่นสนุกดีนะครับ offer plan ครับ อันนี้อันเดียวเห็นไหมอันเดียวก็ได้เลยนะครับ ถ้าทำตามภารกิจ หรือถ้าใครที่unique แบบ <laughs> พี่ผมไม่อยากทำตามภารกิจ เก็บแต้มให้ได้เนาะซึ่ง bone blossom เมื่อกี้อันเดียวก็ได้สัก 8 อันเอ้ย8แต้มนะทุกคนนะอ่ะเวล3ครับ เริ่มยากขึ้นครับ pumpkin แล้วก็ coconut ครับอันนี้คือเวล3แล้วนะทุกคนมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะเวล3เดี๋ยวให้ดูโชว์ปุ๊บ อันนี้คือไปเวล3แล้วเวล3ถ้าทำภารกิจเสร็จก็ได้ตามนี้ เดี๋ยวขั้น 4 ก็ได้ตามนี้ และขั้น 5 ก็ได้ตามนี้นะ ซึ่งพิเศษตรงไหน ไม่มีพิเศษตรงไหนนะ ยกเว้นอันนี้ครับ นี่คือออโรรานะครับออโรรา vine เป็นพืชใหม่นั่นเอง แล้วก็เจ้าเพชรชาดเนี่ยน่าสนใจนะทุกคนนะ อยากได้มาก โอเค ผมเปรียบเสมือนว่าผมทำภารกิจเสร็จแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับรอบหนึ่งไปสุ่มเลย ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ดี อ่ะ อันนี้ดีอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะครับ ไว้ทำภารกิจแต่ว่าอันนี้ดีกว่า โอเค รอบที่ตอนนี้น่าจะรอบที่ 4 นะทุกคนก็ยังใช้ 2 อันนะนี่ต้นอะไรเนี่ย <laughs> เนี่ยต้นแบบนี้เนี่ยอย่างยากเลย คิดดูผมยังไม่มีเลยนะ <laughs> ต้นอะไรเนี่ย คือก็ต้องหาข้อมูลนะทุกคนอ่ะถือว่าผมทำเสร็จแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคอ่ะเราดูตรงนี้ได้นะทุกคน tier 3 tier 2 tier 3อันนี้คือ tier ที่ 4กำลังจะไปนะ อ่ะสมมติทำเสร็จก็ได้ tier ที่ 4 ของรางวัลรอบนี้ก็จะเป็นของ tier ที่4นี้ไม่ค่อยดีนะทุกคนเรา roll ด้วย Robux ได้นะแต่ว่าไม่เอาเนาะ โอเคงั้นผมเอาอันนี้ก็ได้โอเคได้แต้มมา 2,000 กว่าอันนี้คือ tier สุดท้ายนะครับ tier ที่ 5 นี่ได้ของตามนี้เลยนะ Axis 3อันอันนี้ create ไม่ต้องเอาเลยนะอันนี้ไม่สำหรับคนตกแต่งอาจจะดีมีไข่3อันแล้วก็เจ้า Glimmering Shard นะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องหาอันนี้สักหน่อยเนาะโอเคแล้วก็ Aurora Y อันนี้คือรอบที่ 5 นะครับ tier ที่ 5 เรา skip เลยแล้วกันเห็นไหมยากมากนะ <laughs> หลังๆนี่ยากคือแนะนำเป็นเก็บแต้มก็ได้นะทุกคนถ้าแบบใครที่ไม่มีต้นไม้เหมือนเมื่อกี้ผมก็ไม่มีต้นอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแบบเป็นสูตรลับเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะอันนี้มาแบบเล่นแบบธรรมดาธรรมดานะครับสมมุติทำเสร็จนะครับเย้ tier ที่ 5 ได้แล้วเราได้แต้มตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้ tier ที่ 5 เนี่ยได้แต้มมาประมาณ 20,000 กว่าเลยนะเยอะมากนะครับ <laughs> เยอะมากเรา make a wish โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> มาปุ๊บก็ได้เลยเหรอโอเคขอบคุณครับ ครับผม ต้นที่หายากสุดครับ Aurora Vine มาต่อตรงนี้คือเราจะสามารถแลกแต้มนะครับเพื่อเล่นต่ออีกรอบหนึ่งได้เนี่ยมันควรจะเล่นต่อแบบนี้ไม่ใช่ต้องรอ24ชั่วโมงพี่เนี่ยแบบเนี้ยสนุกนะโอ้ <laughs> เล่น24ชั่วโมงน่าจะมืดเลยก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เราต่อไปคือนี่ครับเป็นบลูเบอรี่ติด Glimmering นะครับโอเคอัปเดตนี้จบเรียบร้อยแค่นี้จริงๆแต่ว่าอ๋อตรงนี้ด้วยมีอัปเกรดนะครับทุกคนอัปเกรดอันแรกเนี่ยเป็นอัปเกรดการคูณนะครับก็คือจะได้แต้มตรงนี้เยอะขึ้นเนาะสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะทำแบบตามที่เขาต้องการนะซึ่งมันยากหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ multiply ใช่ไหม ก็ไม่ชัวร์มากเท่าไหร่ก็อัพไปนะครับเป็น 1.1 1.2 นะเพิ่มทีละนิดส่วนนี้ครับ Looming Fairy Spawn Mouse นะครับก็คือน่าจะเป็น Fairy ที่เกิดตาม map นะครับทุกคน ที่เราเก็บตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่ม4เพิ่ม5นะส่วนนี้คือระยะเวลาของอีเวนต์นานขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นทีละ1นาทีนะทุกคนก็ถือว่าโอเค อัพตันก็20นาทีเลยส่วนนี้คือจำนวนของ fairy นะครับที่จะบินไปสวนเรานั่นเองนะครับ ก็โอเคนะถ้า <laughs> ผมเข้าใจไม่ผิดนะขอโทษด้วยนะถ้าแบบอนาคตข้อมูลผิดพลาดก็ประมาณนี้นะครับก็สิ่งสำคัญก็มีแค่นี้โอเคหมดเรียบร้อยครับทุกคนสุดท้ายไปบอกลาเงิน 10SX ของเรานะครับเก็บมาทั้งชีวิตอะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาโดนยึดเงินเรียบร้อยเราปลูก Burning Bud ก่อนเลยนะใช่ไหมต้นคือต้น Burning Bud หรือเปล่าลืมBurning Bud ครับต้นนี้โอเคผมจะย้าย Frozen นะครับมายังเจ้าตัวนี้หน่อยแล้วกัน มาแล้วครับ นี่ Frozen แต่ไม่มีช็อคใช่ไหม ผมมีสเปรย์อยู่ อ่ะ ฉีดสเปรย์ไปครับ ลาก่อนเงินเรา ไป โอเค ช็อคนะครับ เรียบร้อย เอาไปเลย ลุงหน้าเลือด Grandmaster ขาย แป๊บหนึ่ง <laughs> ลุงแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ลุงขอโทษขอโทษ <laughs> ลุงขัดจังหวะแป๊บหนึ่ง ลาก่อน เงิน โอ้ทำใจ ทำใจมาแล้วนะครับทุกคน ครับ แลกมากับ10 บาท <laughs> ผมกลายเป็นคนเริ่มต้นใหม่แล้วครับเรียกว่าน้องยูปกติครับ ไม่ต้องเป็นเสี่ยยูแล้วตอนนี้ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ อัปเดตก็มีแค่นี้แหละนะครับ Enjoy ครับหวังว่าเขาจะแก้นะ ตรงนี้ 24 ชั่วโมงตรงนั้น เนี่ย next extension ครับ 24 ชั่วโมง see you ครับ